สวัสดีครับเป็นหมอแคนแฟนลำเพลินครับนี่ครับ พาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับ ข้างหน้านะครับผม
บ่ได้เพิ่นเบอร์ละ8,000 9,000
เท่าไหร่ครับ
มาเล่น มีจุ่มแล้วจุ่มอีก
ป้าสิพาย่าง ย่างเหล็กจังน้อย นี่พี่น้อง โอ้ สาว ครับ ครับโอ้ผู้สาว มาถามเบิ้งหมอลำนะครับผม สาวผู้บ่าว นี่ครับบรรยากาศนะครับ ในงานนะครับผม วัดอีหยังนะ ผมก็เลยลืมซื้อเลย วัดสะ ดู ราชสัทธาธรรม ศรัทธาธรรมครับศรัทธาธรรม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศพี่น้องก็เข้าไปเบิ้ง หมอลำนะครับส่วนหลายแล้วครับผมตอนนี้ เนื้อข้างนอกกับว่าหลายปานไหนนะครับ ร้านค้าร้านขายก็เพียบภาพเลยพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ้งบรรยากาศ อยู่ใส่เนาะ พี่น้องครับ โอ้บรรยากาศนี่อากาศเย็นดีครับมื้อนี้ จนได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับผม ไอแบบ ไอคอแคกเลยครับผม ไป ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้ รถดับเพลิงมันมาแล้ว ครับพี่น้อง โอ้ยหนาวครับหนาว อากาศหนาวดีครับมื้อนี้ สุดแล้วครับพี่น้อง สุดแล้ว นี่ครับ ไป เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ทั่วดินนะพี่น้องทั่วดิน คนเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้นนะครับ ของเด่นของซอยนะพี่น้องไป ผู้กัด ปลาลูกโป่งนะพี่น้อง ครับผม ครับฝั่งนี้ก็ เบิดแล้ว ครับผมไป เย็นหัวจ้อยๆแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ย อากาศนะครับ พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ขนาดใส่เสื้อ หนาวก็ยังหนาวอยู่นะครับผมพี่น้อง อากาศนี่เย็นจ้อยเลยครับหูผมเย็นหมดแล้ว ตาย อากาศเย็นแสบดังนะครับผม ของอยู่ของกินก็หลายครับ บักม่วงนี่ น่าสนใจ สิได้พิจารณาบักม่วงอยู่นะครับผม ยอด นี่แหละครับ มาเฮ้ย มีหมา คนหมา ตกใจเบิดเลยนะพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ เสียผู้สาวสำน้อยนะครับผู้สาวสำน้อยค่อยฮัก แสบดัง อีกจักหน่อยนะครับเขาก็จะได้ อีกจักหน่อยเขาก็จะได้เข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว ของอยากของกินนะครับก็หลาย แห้งครับผมหลายดี เนี่ยครับผม โอ้อากาศหนาว หนาวหนาวเย็นเลยครับพี่น้อง หนาวเย็นได้เยือกเยือกเย็นนะครับผม ไปเบิ่ง คนด้านหน้าเวทีกันดีกว่าครับผม พี่น้องตอนนี้ แสบจมูกไปแล้วครับผม อากาศเย็นหลาย ผมกับอากาศเย็นยังไม่ค่อยถือกันนะครับผม พี่น้อง โอ้โห อากาศนับอากาศ โอ้ย เย็นครับเย็น แสบผู้สาว สาว ไปพี่น้อง เข้าไปข้างในกันดีกว่า พ้อกันอีกแล้ว เฮ้ย นั่งตำกันอยู่ ไป เฮาสิพาเข้าไปข้างในครับพี่น้อง
นางผีเสื้อสมุทรได้ยินเสียงปี่ของอภัยมณีเป่า ก็เลยแล่นออกมา แล่นออกมา แล่นออกไปทางพุ้น แล่นออกไปทางพุ้น เพื่อจะตามหาความรักจากอภัยมณี ก็แล่นออกมาใหม่อีก แล่นออกมาใหม่ แล่นเลยออกไปทางพุ้นอีก เลยออกไปทางพุ้น
โอ้ คนหลายอยู่ครับผม
เพื่อตามหาความรักจากอภัยมณี โอ้โห นี่เอง
เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศข้างในเต็นท์นะครับ เอ้ย ข้างในสังกะสีนะครับ คนก็หลาย
เอ้ย โอเค
ขึ้นมา
บ่เห็นเกิบ
ขึ้นมา เล่นก็ขึ้นมา ขึ้น เฮ้ย บ่ขึ้น
ครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ พี่น้องสุขภาพแข็ง ร่ำรวยร่ำรวยครับ